ครับ 4 3 2ครับ
อาจารย์สรุป การสถานประกอบการสุขภาวะหน่อยครับ
ครับก็จากการที่ได้ ขับเคลื่อนนะครับเรื่องของการสร้างสถานประกอบการสุขภาวะ ร่วมกันกับทางนิคมอุตสาหกรรมราชบุรีนะครับแล้วก็สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ย ก็มาถึงจุดที่เรา สรุปบทเรียนนะครับแล้วก็ได้มี ผู้ประกอบการเนี่ยเข้ามาร่วมขับเคลื่อนกับพวกเราในระยะแรกเนี่ยนะครับประมาณ14สถานประกอบการด้วยกัน วันนี้เราก็มีการคืนข้อมูลแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็ขอขอบคุณนะครับผู้ประกอบการทุกๆรายเลยฮะที่เข้ามามีส่วนร่วม ในการที่จะพัฒนานะครับสถานประกอบการของตนเองให้เป็นสถานประกอบการสุขภาวะ ซึ่งในเวทีแห่งนี้เนี่ยก็ได้รับเกียรตินะครับจากผู้บริหารจำนวน ผมไม่แน่ใจน่าจะสักประมาณ20กว่าท่านนะครับได้เข้ามามีส่วนร่วม แล้วก็เราได้มีการคืนข้อมูลแล้วก็ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน นะครับซึ่ง แต่ละสถานประกอบการก็จะมีมุมมอง มีการดำเนินกิจกรรมอะไรบางอย่างที่แตกต่างกันออกไปซึ่งวันนี้ก็น่าจะเป็นเวทีสรุปบทเรียนที่ดีแล้วก็ได้ยินเสียงสะท้อนกลับเข้ามาว่าหลายๆท่านก็ได้รับมุมมองดีๆแล้วก็มุมมองใหม่ๆที่จะไปดำเนินการนะครับในการที่จะพัฒนาสถานประกอบการตนเองให้เป็นสถานประกอบการสุขภาวะต่อเนื่องต่อจากนี้ไปนะครับ ก็ต้องจริงๆก็ต้องบอกว่าต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมกับพวกเรานะซึ่ง ในคณะทำงานเองก็ได้เรียนรู้ ในเรื่องของการทำงานร่วมกันกับทางสถานประกอบการ แล้วก็ในเวทีแห่งนี้เนี่ยเราก็ได้คืนข้อมูล งานวิจัยนะครับสถานประกอบการสุขภาวะซึ่งจุดมุ่งหมายสำคัญผมคิดว่าในเรื่องของการมีสุขภาวะเนี่ยคือความตระหนักรู้ นะครับนั่นหมายถึงการตระหนักรู้ถึงพฤติกรรมของตนเองพฤติกรรมของคนรอบข้างแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยปัจจัยเสี่ยงรู้เท่าทันเรื่องปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพ แล้วก็ได้มีการแบ่งปันมุมมองจากงานวิจัยตรงนี้ให้กับทุกๆท่าน แล้วก็แน่นอนครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะไปขับเคลื่อนพื้นที่รวมถึงสถานประกอบการของตนเองให้เป็นสถานประกอบการสุขภาวะต่อจากนี้ไปทั้งทางด้านสุขภาพกายสุขภาพใจแล้วก็สภาพสังคมการอยู่รวมกัน นะครับก็เป็นการสะกิดเตือนกันด้วยความรักแล้วก็ความปรารถนาดี ว่าสุขภาวะคือสิ่งที่เริ่มได้ แล้วก็จริงๆแล้วประโยชน์เนี่ยก็ไม่ได้ตกกับใครคนอื่นไกลตัวเลย เริ่มจากตัวเราเองแล้วก็คนที่เรารักแล้วก็คนที่รักเราครับ
ตลอด1 ปีเราได้เรียนรู้อะไรบ้างครับในการขับเคลื่อนครับ
จริงๆแล้วสถานประกอบการสุขภาวะเนี่ยเป็นแนวคิดนะครับที่เรานำเสนอแล้วก็พูดคุยกันกับผู้นำองค์กรแล้วก็ขณะเดียวกันก็ชวนให้แต่ละผู้นำองค์กรเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมกับพวกเราเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าแน่นอนครับใน มุมมองของผู้ประกอบการเองเนี่ย สิ่งสำคัญที่พวกเขามักจะให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของผลประกอบการนะครับแน่นอนซึ่งเรื่องเหล่านี้เราก็คงต้องยอมรับนะครับความเป็นจริง ขณะเดียวกันในมุมหนึ่งที่เราพยายามนำเสนอก็คือว่า ทำอย่างไรให้ สุขภาวะกับ ผลประกอบการที่ผู้ประกอบการต้องการเห็นเนี่ยให้เขามองเห็นมุมมองว่ามันมีส่วน เกื้อหนุนกันที่จะทำให้ผลประกอบการองค์กรดีขึ้นด้วยกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของต้นทุน แต่ขณะเดียวกันมันเป็นเรื่องของการลงทุน นะครับการลงทุนกับสุขภาวะของคนในองค์กรเนี่ยมันส่งผลอย่างไรได้บ้างกับ ผลประกอบการซึ่งเรื่องราวเหล่านี้บางทีอาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะเก็บข้อมูลแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยผลของงานวิจัยที่เราได้ไปรีวิวกันมาเราได้ไปทบทวน ผลงานวิจัยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็ปรากฏชัดเจน นะครับว่าการขาดการลานะครับจริงๆจากการป่วยหรือแม้กระทั่งอาจจะเรียกได้ว่าจากอุบัติเหตุ มันส่งผลกระทบทันทีกับผลประกอบการเพราะว่ามันก็คือการขาดกำลังสำคัญของคนในองค์กรไป แต่ขณะเดียวกันมุมมองเรื่องการส่งเสริมให้เกิดสุขภาพที่ดีเนี่ยบางทีอาจจะมองเห็นได้ยากว่าการมีสุขภาพที่ดีณเวลานี้เนี่ยมันจะส่งผลอย่างไร นะครับซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่เราได้เรียนรู้แล้วก็เป็นความท้าทายครับที่จะสร้างให้เกิดความตระหนักรู้กับผู้นำองค์กรแล้วก็มีมุมมองที่อาจจะเรียกได้ว่าชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าสุขภาวะของคนในองค์กรนั่นแหละคือสิ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์กับองค์กรต่อไปในระยะยาวนะครับซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ก็คงต้องเป็นเรื่องที่เราคงต้องทำงานกันต่อเนื่องต่อจากนี้ไปครับ น่าจะประมาณนี้ อาจจะต้องไปตัดไปอะไร
ได้ครับ